Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the
เป็นทางการแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
เอาเริ่มจากใครครับ
พี่ไมค์ก็ได้
ผมพูดก่อนเหรอ
Official launch, like how do you guys feel
ก็ CHUANG ASIA Thailand ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะฮะรายการนี้ก็เอิ่มคาดว่าในไทยเนี่ยเป็นที่แรกที่ทำเป็น Survival Reality Audition Show นะครับผมแล้ว
This is the first time in Thailand we have the survival reality T V show.
ก็ ปกติผมจะ เจอแต่เฉพาะตอนที่ผมไปที่ประเทศจีน มันก็จะมีรายการ
Normally he sees that
ประเภทนี้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าในไทยเนี่ย
kind of show in China, but in Thailand, this is
ที่นี่เนี่ยก็จะ เป็นเจ้าแรก แล้วก็รายการช่วง
like the really first time here.
เนี่ยก็จะเป็นรายการที่ ใหญ่มากๆด้วย
And Chuang Asia is a massive show.
แล้วก็เป็นที่ เอ่อน่าสนใจของไม่ใช่แค่ในประเทศไทย
Very interesting.
แต่ว่าใน
Not only for in
ระดับเอเชียและในระดับทั่วโลกด้วยนะครับ
Thailand, but in Asia and
ความตื่น เต้นเป็นยังไงบ้างครับแบบคนไทยจะได้เข้าถึงแต่สำหรับรายการนี้กันมากขึ้นตัวตัวเจฟเองครับ
around the world.
เอ่อผมว่าความตื่นเต้นของมันคือ เวลาที่เราเห็นแบบ
So what are the exciting things here for Jeff?
รายการที่เราแบบ มีความเป็นไอดอลหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
He presented the idol.
บางทีมันจะมีความ เอ่อ standard อะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ที่มากำหนดอะไรแบบเงี้ยซึ่งไม่ใช่ความผิดนะมันเป็น
There's some rules, standards, formula.
direction ของแต่ละอันแต่ว่า
It's not wrong, it's direction.
direction ของช่วงเอเชีย
But for Chuang Asia's direction,
มัน คือไม่มี กฎตรงนั้น เพราะว่าทุกคนมาแต่แต่ละประเทศอะไรเงี้ยมันมีศิลปะของตัวเอง
there's no rules or formula because everyone comes from different countries, they have their own arts and identity.
มีตัวตนของตัวเองสูงมากๆอะไร เงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะโชว์ใน แบบของตัวเองมัน
So everyone will bring out the best of them.
จะไม่มีคำว่าไอดอลที่ตายตัวคำ ว่า
There's no fixed
artist ที่ตายตัว เราจะได้เห็นความฮา
definition of idol or artist.
บางคนมาแบบสายฮาบางคนมาเป็นแบบสายขายความ
อืม
entertain ความดุความอะไรเงี้ยมันจะมีทุกอย่างในทุกรสในรายการนี้จริงๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ใช่แค่ช่วงของการโชว์แต่ช่วงของการอยู่ในการ grooming เพราะว่าเราได้เห็นคนหลายประเทศเขาคุยกันแบบหลายภาษามากๆ
อืม
ขนาดผมเป็น mentor นั่งอยู่ผมยังงงเลยบางทีเนเน่พูดจีนกับผู้แข่งขันที่เป็นไทยวันนี้เราก็ลืมตัวมันเลยแบบมันมีความหลายภาษา
เออ
สลับภาษากันค่อนข้างเยอะ
มากๆใช่ คือผมก็รู้สึกว่าเออมันสนุกตรงที่ว่ามันมีเขาเรียกว่า no music no boundary จริงๆมันไม่มี
ครับ
boundary สำหรับรายการนี้จริงๆอะ
ครับ เนเน่ล่ะครับในฐานะรุ่นพี่ที่เคยผ่านการอะไรมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับมันแตกต่างจากปีที่เราประกวดไหมครับ
เคยผ่านรายการมาแล้ว
ก็เนี่ยรู้สึกว่าความรู้สึกไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็คือน้องๆก็ต้องมาประกวดแล้วก็เตรียมซ้อมอะไรอย่างงี้แต่เนี่ยรู้สึกว่าที่มันแตกต่างคือมันเปิดกว้างมากขึ้นใช่เมื่อก่อนมันก็จะอยู่แค่ในณประเทศนั้นใช่แต่เนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเฮ้ยเรามีต่างชาติมากขึ้นและตัวเนี่ยเองก็สามารถแชร์ประสบการณ์ที่เราเคยได้ผ่านตรงนี้มาที่เราไปแข่งขันที่ต่างประเทศก็สามารถแชร์ตรงนี้ให้น้องๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
Willing to share experience.
ถามตัวพี่แจ็คบ้างครับ
How do you feel
พี่แจ็ค
for this official
Uh, สวัสดีครับ
โอเค
Uh, I feel like um, yeah, I was saying up there that my only goal here is to um, give more opportunities to uh, different territories around Asia for people, young people to uh, that have that have dreams, uh, that's passionate at what they do, to give them an environment uh, to release it and to be shown.
สำหรับพี่แจ็คนะคะก็คือเป้าหมายเลยก็คืออยากจะทำให้ที่นี่ค่ะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่มีความฝัน แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มี passion อยากจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้ทุกคนได้มาเปิดศักยภาพ แล้วก็ปลดล็อกทุกอย่าง แล้วก็เป็นตัวเองที่ดีที่สุดค่ะ
That's correct. And
เขา
<laughs> How
uh,
บอกว่า
do you know?
ใช่
yeah, and I think uh, uh, the also the other thing is not really following the traditional method and format and formula of doing everything.
ครับ
ก็คือไม่ได้อยากจะให้ทำตามสูตรหรืออะไรที่ตายตัวค่ะ ที่นี่เป็นอิสระมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ
And uh, I believe, I believe um, the color of their of a person's character uh, is harder to achieve than skill set, because skill set you can you can practice you can practice and do it over and over again to get it right, but it's harder to have to bring that character out of someone and the personality, the color, the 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 tone of their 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 true self.
อืม
So my standard is focusing and prioritizing that.
สำหรับสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าเป็นมาตรฐานหรือว่าสิ่งที่ให้ความสำคัญมากที่สุดนะคะไม่ใช่ skill set หรือว่าทักษะการร้องหรือว่าการเต้นเพราะเชื่อว่าทุกคนสามารถพัฒนาได้ตลอด แต่สิ่งที่น่าท้าทายแล้วก็น่าสนใจคือการดึงเอาสีสันของความเป็นตัวเองออกมาค่ะเพื่อให้ทุกเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีเอกลักษณ์ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่พี่แจ็คมองว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ
Lastly, I want the young people in Thailand to be shown all over Asia, uh, whether they're from Thailand, whether from Indonesia, Malaysia, uh, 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 Philippines, and uh, Indonesia, India, uh, Korea, Japan, uh, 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 China, like everywhere in Asia, to share that uh, talent everywhere to be seen.
สุดท้ายแล้วนะคะก็คือพี่แจ็คอยากให้เวทีนี้ค่ะมาเป็นการเปิดโอกาสให้กับเยาวชนในเอเชียค่ะไม่ว่าจะเป็นไทย อินโด อินเดีย มาเลเซีย ญี่ปุ่น จีน เกาหลีนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด แล้วก็โชว์ศักยภาพออกมาเต็มที่ค่ะ
ใช่
เขาว่างั้น
พูดถึง mentor อีกหนึ่งท่านนะที่วันนี้ไม่ได้
ไม่ได้มา
เป็นไงบ้างเขาแบบเป็น mentor เป็นไง บ้าง
So another another lead mentor who's not with us here today. Anything you'd like to talk about?
Oh, about uh, Nong Pe- Nong Tan? Yeah, man, he's a great guy. I mean, what do you want to know about him, like personally or like in this show?
อยากรู้อะไรคะเกี่ยวกับ mentor อีกท่านคุณเด่น ว่าเป็น mentor เป็นยังไงหรือว่า
As a mentor?
เป็นคนยังไง
Like, how, how is he as a mentor?
Oh, he's very professional, and he's uh, when he says something, it's it's straight up to the point, and and he's very experienced, you know, and he's been in the game for a while, for a long time already. Very professional, very talented, and you know we're honored to have him on the show.
เออผมว่าเตนเขามีความแบบว่าเวลาคอมเมนต์เนี่ยแล้วมันจะมีจุดที่แบบเราอยากให้น้องเขาไปแบบพัฒนาอะไรเงี้ยเขาจะพูดคำที่ดูแบบว่าจริง ๆ ถ้าพูดด้วยอีกทับอีกโทนหนึ่งอ่ะมันจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมแบบเขาเรียกว่าให้เราปรับปรุงตรงนั้นเหรอแต่เตนดูพูดดูแบบทั่วทุกอย่างดูเป็นธรรมชาติ เราเลยไม่รู้สึกว่า offend เรารู้สึกว่าอ๋อเตรียมพร้อมที่จะฟังคำนั้นอะไรเขามี ability ในการพูด
มีความแบบนุ่มนวล
เออมันมีความ gentle มีความ gentle อะไรเงี้ยเออผมว่าเออมันมีความ
ลองถ้าเป็นอ่ะสมมติที่พูดเนี่ย
ถ้าเป็นพี่นายแพรพูดก็คือน้องร้องไห้เลย
มีมี feel คนร้องไห้ยัง
The trainees
เอ
เอ่อส่วนใหญ่เป็นร้องไห้ด้วยความดีใจครับผมยังไม่มีใครร้องไห้เพราะโดนดุเพราะว่า mentor ทุกคนไม่ได้ดุ men mentor ทุกคนเอ่อนิสัย
ดุมากอ๋อ
น่ารักน่ารักน่ารักนิสัยดีนิสัยดี
Very cute.
ใครดุสุดครับ
Who is the strictest
เอ่อใครใครดุสุดครับ
ว่าพี่แจ็ค
Who's the meanest?
I like
ไม่ได้บอกพี่แจ็คดุเหรอ
ใช่
Meanest.
She's saying you're the meanest, man.
I'm the meanest? No, I think it's uh, I think it's everyone but you.
Yeah, because you said it.
Yeah, everyone but you.
Yeah.
สุดท้ายแล้วกันนะครับเชิญชวนสำหรับแฟนๆ
รอติดตาม
ที่มาติดตาม
Say something to the fans
เอ่อเราให้ตัวแทนที่
to stay tuned.
เป็น
เป็นรุ่นพี่เชิญชวนนะครับ
Representative, the female.
อ่ะหนูเหรอไม่ลีดเมนเทอร์ อ๋อค่ะก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะ ให้ติดตามรายการนี้ด้วยเพราะว่าเมย์รู้สึกว่ามีพี่ๆ mentor ที่ผ่านประสบการณ์มามากมาย แล้วก็มาแชร์สิ่งดีๆให้น้องๆ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เปิดใหม่จริงๆ เพราะว่ามันมากกว่า standard ที่เราได้พูดเอาไว้ มันมากกว่ามันต้องหลุดกรอบใช่ ทุกคนอยากให้มันมาเป็นแบบมี character ของตัวเอง มีความ unique ในของตัวเองในนั้นเรียกว่ามันจะเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการ CHUANG ASIA
โอเคครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูป